มาฝึกอ่านเพิ่มเติมจากมานะมานีกันค่ะ เราฝึกอ่านกันจนถึงบทที่ สิบแปด แล้วนะคะ บทที่ สิบแปด จะอยู่ในหน้า ห้าสิบ ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ มออามา นออีนี พออูดอพูด วออาวาไม่เอกว่า มานีพูดว่า มออามา นออีนี จออะจะ ปอไอไป บออานอบานไม่โทบ้าน ยออายาไม่เอกย่า ขอองอของ ชออูชู จอไอใจ มานีจะไปบ้านย่าของชูใจ มอเอเมไม่เอกเม คออะคะ ทออำทำ มอไอไม มออามา นออีนี มอไอไมไม่เอกไม่ มออีมี ยออายาไม่เอกย่า บออางอบางไม่โทบ้าง แม่คะ ทำไมมานีไม่มีย่าบ้าง อ่า เรื่องนี้นะคะ มานีจะไปบ้านย่าของชูใจ แล้วก็เกิดความสงสัยว่าทำไมตัวเองไม่มีย่าบ้าง ก็เลยถามคุณแม่ดูค่ะ อ่านต่อในหน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ มอเอเมไม่เอกแม่ พออูดอพูด วออาวาไม่เอกว่า แม่พูดว่า มออามา นออีนี มออีมี ยออายาไม่เอกย่า ตอแอแต่ไม่เอกแต่ ยออายาไม่เอกย่า มอไอไมไม่เอกไม่ ดอไอไดไม่โทได้ อยอูยูไม่เอกอยู่ ทออีทีไม่เอกที่ นออีนีไม่เอกนี่ มานีมีย่า แต่ย่าไม่ได้อยู่ที่นี่ มอเอเมไม่เอกแม่ จออาจะ พออาพา มออามา นออีนี ปอไอไป ออาหา ยออายาไม่เอกย่า กอไม้ไต่คูก็ ดอไอไดไม่โทได้ แม่จะพ มานีไปหาย่าก็ได้ ทออีทีไม้เอกที่ บออานอบานไม้โทบ้าน ยออายาไม้เอกย่า มออีมี ปออาปาไม้โทป้า ลอแอะและ ลออุงอลุง ที่บ้านย่า มีป้าและลุง มออามา นออีนี ดออีดี จอไอใจ กออดอกอด มอเอเมไม้เอกแม่ ลอแอะและ พออูดอพูด วออาวาไม้เอกว่า มานี ดีใจ กอดแม่ และพูดว่า มออามา นออีนี ดออีดี จอไอใจ จออาจะ ดอไอไดไม้โทได้ ปอไอไป หออาหา ยออายาไม้เอกย่า มานี ดีใจ จะได้ไปหาย่า มอเอเมไม้เอกแม่ วออาวาไม้เอกว่า แม่ว่า ทออาถาไม้โทท่า รอเอาเรา ปอไอไป หออาหา ยออายาไม้เอกย่า ถ้าเราไปหาย่า จออะจะ หอไอไหไม้โทให้ นออานาไม้โทนา อยอูยูไม้เอกอยู่ ฝออฝอไม้โทเฝ้า บออานอบานไม้โทบ้าน จะให้น้าอยู่เฝ้าบ้าน มออามา นออีนี พออูดอพูด วออาวาไม้เอกว่า มานีพูดว่า มออามา นออีนี จออาจะ พออาพา ยออายาไม้เอกย่า มออามา อยอูยูไม้เอกอยู่ ทออีทีไม้เอกที่ นออีนีไม้เอกนี่ มานี จะพาย่ามาอยู่ที่นี่ พออพอไม้เอกพ่อ หอวัวหัว รออเราะ หออือหึ หออือหึ พ่อหัวเราะหึหึ มอเอเมไม้เอกแม่ พอ อูดอพูด วออาวาไม่เอกว่า แม่พูดว่า ทออาถาไม่โทท่า มออามา นออีนี พออาพา ยออายาไม่เอกย่า มออามา ดอไอไดไม่โทได้ กอไม่ไต่คูก็ ดออีดี ถ้ามานีพาย่ามาได้ ก็ดี หน้านี้เป็นบทสนทนาของคุณแม่ คุณพ่อและมานีนะคะ ซึ่งคุณแม่บอกว่าจะพามานีไปเยี่ยมย่า และมานีก็บอกว่าจะพาย่ามาอยู่ที่นี่ด้วย คุณพ่อก็หัวเราะนะคะ โอเค เดี๋ยวไปหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้เป็นหน้า ห้าสิบสอง นะคะ เอาเรามาฝึกอ่านคำที่มีสระอและดอเด็กสะกดกันค่ะ กอดกอด จอดจอด บอดบอด กอด จอด บอด ปอดปอด ขอดขอด ถอดถอด ปอด ขอด ถอด สอดสอด ตอดตอด มอดมอด สอด ตอด มอด ยอดยอด ลอดลอด ทอดทอด ยอด ลอด ทอด ส่วนข้างล่างเป็นการฝึกอ่านสระอึ สระอู ที่มีดอเด็กสะกดค่ะ ยออึดอยึด ออึดออึด ยึด อึด พออูดอพูด รออูดอรูด บออูดอบูด พูด รูด บูด ดออูดอดูด สออูดอสูด ขออูดอขูด ดูด สูด ขูด และนี่ก็เป็นหน้า ห้าสิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นการฝึกอ่านคำที่มีงองูสะกด นอหนูสะกด และดอเด็กสะกดในสระต่างๆค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ กอองอกอง กอนอกอน กอดอกอด กอง กอน กอด วอางอวาง วอานอวาน วออาดอวาด วาง วาน วาด ฟอางอฟาง ฟอานอฟาน ฟออาดอฟาด ฟาง ฟาน ฟาด ฟออะงอฟัง ฟออะนอฟัน ฟออะดอฟัด ฟัง ฟัน ฟัด คออุงอคง คออุนอคน คออุดอคด คง คน คด คออูงอโคง คออูนอโคน คออูดอโคด โคง โคน โคด พออูงอพุง พออูนอพูน พออูดอพูด พุง พูน พูด ขออุงอขง ขออุนอขน ขออุดอขด ขง ขน ขด ขอโงอโขง ขอโอนอโขน ขอโอดอโขด โขง โขน โขด ส่วนนี้ก็อยู่ในหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ เป็นการฝึกอ่านคำที่มีสระต่างๆ โดยที่มีดอเด็กกับงองูสะกดค่ะ เริ่มกันนะคะ พออูดอพูด ดออะงอดัง พูดดัง ฟออะงอฟัง ชออะดอชัด ฟังชัด ออึดออึด ออะดออัด อึดอัด มออะดอมัด มออือมือ มัดมือ ถออือถือ มออีดอมีด ถือมีด มอไอไมไม่โทไม้ ขออีดอขีด ไม้ขีด รออีดอรีด ผออาผาไม่โทผ้า รีดผ้า ตออาตา บออดอบอด ตาบอด กออดอกอด ขอเอาเขาไม่เอกเข่า กอดเข่า ปออูดอบูด นอเอาเนาไม่เอกเน่า บูดเน่า ฟอเอาเฝาไม่โทเฝ้า ขอองอของ เฝ้าของ สอองอสอง ถออาดอถาด สองถาด รออาดอราด นออำนำไม่โทน้ำ ราดน้ำ ทออำทำ ผออิดอผิด ทำผิด คออิดอคิด ดออีดี คิดดี ทออีทีไม่เอกที่ สออุดอสุด ที่สุด จออุดอจุด ฟอไอไฟ จุดไฟ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ทออดอทอด ไข่ทอด ยออดอยอด มอไอไม้ไม่โทไม้ ยอดไม้ บอไอไป วออะดอวัด ไปวัด เห็นไหมคะ ว่ามีคำที่ยากขึ้นยากขึ้นนะคะ นักเรียนต้องฝึกอ่านซ้ำบ่อยๆ รอบละ สองสาม ครั้งนะคะ